เจนนี่รีบขอโทษหลังแฟนคลับเอื้อมมือมาจับน้องยูจินแต่โดนพี่เลี้ยงปัดออก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก้าวข้ามผ่านทุกดราม่าจนปัจจุบันทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นที่รักของใครหลายๆคนโดยความจริงใจกตัญญูเลี้ยงดูครอบครัว และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจนนี่และยิวฉัตรมงคลก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องยูจิน ที่เรียกได้ว่าทำเอาบรรดาพี่ป้านาอาหลายๆท่านตกหลุมรักเข้าเต็มๆในความน่ารักของน้องยูจิน ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปหลังบังเอิญเจอเจนนี่และน้องยูจิน ที่สนามฟุตบอลและในคลิปได้เห็นมีแฟนคลับที่เอ็นดูในความน่ารักของน้องยูจิน และจะเอื้อมมือมาจับที่แก้มทันทีที่ทางด้านพี่เลี้ยงเห็นรีบคว้ามือปัดออกเบาๆพร้อมบอกว่า ไม่จับน้องนะคะน้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลทางด้านเจนนี่รีบขอโทษหลังแฟนคลับเอื้อมมือมาจับ น้องยูจินแต่โดนพี่เลี้ยงปัดออกพร้อมกล่าวว่าโทษทีทีน้องไม่สบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย พร้อมกับยิ้มให้หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไปต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเจนนี่ ว่าน่ารักมากๆรีบขอโทษ เอฟ ซี ทันทีพร้อมกับชื่นชมมือที่ห้ามจับแก้มนอนว่าเร็วดีมาก